วิดีโอนี้เรามาต่อกับตัวละครคนที่ สาม อย่าง Salvatore Moreau จาก Resident Evil Village นะครับ ทั้งนี้ก็ย้ำกันเหมือนเดิมว่าวิดีโอนี้จะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องในตอนจบด้วย ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังเล่นไม่จบก็ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ หรือถ้าอยากรู้เนื้อเรื่องฉบับเต็มก็สามารถแวะไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้อย่าง Resident Evil Village เนื้อเรื่องตอนเดียวจบใช่เหรอนั่นน่ะสินั่นน่ะสิได้นะครับ เอาละครับแม้โมโรจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับ แต่เขาก็มีบทบาทสำคัญในแง่ของการให้ข้อมูลเบาะแสเนื้อเรื่องที่เป็นแก่นของเรื่องราวในภาคนี้ การมาเจอกับโมโรนั้นเราจะต้องจบเรื่องราวของดอนน่าก่อน จากนั้นเส้นทางจะนำพาให้อีธานมายังอาณาเขตเขื่อนที่รันระบบไฟฟ้าด้วยกังหันลม มอโรนั้นมีห้องทำงานเล็กๆของเขาอยู่บริเวณห้องใต้ดินติดกับแอ่งน้ำ ซึ่งการเข้าไปขโมยโหลที่เป็นชิ้นส่วนของโรสจากหมอนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ที่เป็นบททดสอบคือการหาทางหนีออกไปจากบอสคนนี้ให้ได้ซะมากกว่า ทั้งนี้ character ของมอโรนั้นเขาเป็นคนที่ดูเหมือนจะซื่อๆ แต่ก็ยังมีแง่มุมที่ชั่วร้าย ซึ่งทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยความต้องการความรักกับการยอมรับจากมิรันดา เรียกได้ว่าเขาคนนี้คือหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ที่คลั่งไคล้ในตัวมิรันดามากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งนี้ความรักที่ต้องการไม่ใช่เชิงชู้สาวนะ แต่ว่าปรากฏออกมาในมุมมองของลูกที่รักแม่ซะมากกว่า มอโรมีสองร่างชัดเจนนะครับ ร่างหนึ่งที่ยังคงสภาพคล้ายกับมนุษย์อยู่ แม้จะคงเหลือเอาไว้ได้ไม่เยอะก็ตาม กับอีกร่างที่เป็นปลายักษ์ที่โหดสุดๆครับ ซึ่งคุณผู้ชมคงไม่อยากตกลงไปในน้ำที่หมอนี่อยู่ในร่างนี้แน่ๆ เอาล่ะทีนี้มาดูบันทึกที่ได้จากการสำรวจที่นี่กันบ้างครับ เริ่มกันที่ฉบับแรกวันที่หนึ่งตุลาคม วันนี้แดดดี มาเธอร์มิรันดาพาคนจากหมู่บ้านมาห้าคนตามที่ฉันได้ขอไป ฉันใช้ของเหลวทำให้ทั้งห้าคนหลับ จากนั้นก็ใส่คาดูเข้าไปในท้องของพวกเขา ตอนนี้ก็กำลังตั้งตารอให้คาดูเติบโตขึ้นในท้องของคนพวกนั้นอยู่วันที่สองตุลาคมวันนี้เมฆมาก สี่คนจากหมู่บ้านตายเมื่อเช้านี้ อีกคนเกือบจะเป็นไลแคน ฉันส่งมันไปที่ห้องแลบบนภูเขา แล้วก็ทำพลาดอีก คุณแม่อยากได้ภาชนะที่แข็งแรง แต่ฉันหาไม่ได้ ต้องหาคนจากหมู่บ้านมามากกว่านี้ เอกสารฉบับนี้ทำให้เราแน่ใจได้ว่าแม้จะไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่อง แต่มิรันดาก็ไว้ใจที่จะให้มอโรช่วยทดลองหา vessel ให้กับเอวาลูกสาวของเธอ โดยมนุษย์ที่ได้มาก็มาจากการลักพาตัวชาวบ้านมาทดลองอย่างลับๆ ส่วนอีกเรื่องก็คือปฏิกิริยาที่คาดูมีผลต่อเหยื่อนั้นค่อนข้างรวดเร็ว คือวันเดียวก็เห็นผลแล้วนะครับว่าจะรอดหรือว่าจะไม่ได้ไปต่อ นอกจากนั้นถ้าย้อนไปในซีนแรกๆของเกมที่เราจะได้เห็นลีโอนาร์โดกลายเป็นไลแคน พอเอามาผนวกกันก็พอสรุปได้ว่ากระบวนการแพร่เชื้อสามารถทำได้สองแบบ อย่างแรกก็คือโดนกัด แล้วก็อย่างที่สองก็คือการฝังคาดูครับ ทั้งนี้ในกรณีที่โดนกัดคนที่ตายไปก่อนไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนั้นคงไม่ได้ฟื้นกลับมาเป็นไลแคน กลับกันเลยนะครับ ผู้ที่ยังรักษาชีวิตเอาไว้ได้จนเชื้อแพร่กระจายมากพอ คนคนนั้นก็จะได้รับพลังของเชื้อปรสิตแบบเดียวกับพ่อของเอเลนานั่นเอง ต่อไปเอกสารฉบับที่สองบันทึกอันนี้เคยอ่านให้ฟังไปในวิดีโอเนื้อเรื่องเต็มแล้วนะครับแต่ว่าก็ขออนุญาตเล่าซ้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเผื่อคุณผู้ชมอาจจะลืมๆไปบ้างเนื้อหานั้นบอกว่าคุณแม่มิรันดาให้โหลโรสมาไม่มีใครชอบฉันฉันเลยคิดว่าพวกเขาจะกันฉันออกไปอีกแต่ไฮเซนเบิร์กบอกว่านี่คือสาเหตุให้เราแต่ละคนได้โรสมาพิธีจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเราทุกคนแต่ว่าคุณแม่ดูจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่มอเธอร์มิรันดาบอกว่าโรสเป็นภาชนะถ้ามีภาชนะคุณแม่ก็จะได้ลูกที่แท้จริงกลับคืนมาแม้ว่าเด็กสาวคนนั้นจะตายมานานแล้วก็ตามแต่ถ้าว่าหากเป็นแบบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณแม่เธอจะทิ้งฉันไหมนะไม่นะไม่เอาแบบนั้น ฉะนั้นเราก็จะได้เห็นถึงการแสดงออกของลูกแต่ละคนนะครับดอนน่าอาจจะดูเฉยๆที่สุดแต่ว่าความน้อยเนื้อต่ำใจอาการตัดพ้อที่เราได้เห็นจากบันทึกของอัลซิน่าและมอโรมันทำให้เราแน่ใจได้ถึงความผูกพันที่พวกเขามีต่อมิรันดาที่สำคัญก็คือผลกระทบที่มาจากการได้เจอโรสนั้นสั่นคลอนความรู้สึกของมอโรมากที่สุดอีกด้วย ทีนี้ข้อมูลต่อไปจะได้เจอเมื่อผ่านจุดที่สู้กับมอโรมาแล้วครับเดินออกทางประตูด้านหลังมันจะเป็นเส้นทางขึ้นเนินเขาตรงนี้เราจะได้เจอกับห้องทดลองอีกห้องในนั้นมันจะมีบันทึกการทดลองเขียนโดยมอโรเอาไว้ว่าคุณแม่มิรันดายกภูเขานี้ให้ฉันทีนี้ฉันจะได้ทำการทดลองคาดูเยอะๆเลยนี่คือห้องแลบพิเศษลับๆของฉันวันนี้ทดลองคาดูไปสามรายแต่ทุกรายก็ล้มเหลวแล้วก็วุ่นวายไปหมดฉันใส่คาดูเข้าไปแล้วก็พยายามใช้เข็มฉีดเลือดหมาป่าเข้าไปในกระดูกสันหลังผู้ทดลองนั้นดิ้นมากแล้วก็ฆ่าผู้ช่วยของฉันทันทีฉันกดมันไว้ไม่ได้ฉันเลยต้องจับมันใส่กรงตอนนี้ต้องไปให้อาหารแล้ว นอกจากนั้นในห้องทดลองยังมีปืน เอ็ม หนึ่งแปดห้าหนึ่ง Wolfbane อีกด้วยนะครับโดยการที่มันอยู่ตรงนี้ก็คงแปลว่ามอโรอาจจะเป็นคนใช้ปืนดังกล่าวเพื่อล่าหมาป่ามาทดลองข้อสังเกตก็คือนี่คือปืนที่มี damage level หนึ่งที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย point ซึ่งโคตรโหดคุณผู้ชมครับประเด็นที่น่าสนใจต่อมาก็คือเมื่อเราออกมาด้านนอกห้องแลบอีธานจะได้เจอกับ werewolf ตัวสีดำอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นทำให้ผมเชื่อว่าหมอนี่นี่แหละครับที่มอโรอ้างถึงในบันทึกชาวบ้านที่รอดชีวิตจากการฝังคาดูคนนั้นถูกฉีดเลือดหมาป่าเข้าไปจนเขากลายสภาพเป็นแบบนี้ไปในที่สุดรวมไปถึงเจ้าตัวก่อนหน้านี้ที่เราเจอตอนเข้ามาในเส้นทางเขื่อนใหม่ๆอีกด้วย มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่ามิรันดากับลูกๆของเธอนั้นลงมือทำอะไรกับคนในหมู่บ้านพวกเขาเสมือนลักพาตัวชาวบ้านมาตลอดหลายปีโดยแบ่งกันทดลองในแบบของตัวเองเพื่อให้ได้มาซึ่ง vessel อัลซีน่า recruit คนเข้ามาเป็นแม่บ้านส่วนหนึ่งก็เพื่อสูบเลือดแต่ก็ทดลองไปในตัวด้วยส่วนมอโรก็มีมิรันดาส่งชาวบ้านมาให้โดยที่ไม่ต้องไปจับมาด้วยตัวเองเรียกได้ว่าแค่ทำงานที่บ้านก็มี sample มาส่งให้แบบนี้สบายสุดๆครับเหมือนบริการใหม่แกะกล่องของ Advice เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Advice มีบริการแบบ สาม ดี เริ่มต้นจากบริการ Drive Thru นะครับที่ขับไปรับของได้ที่ร้านเลยไม่ต้องลงจากรถ D ที่ สอง ก็คือ Delivery นะครับส่งฟรีถึงบ้าน แค่ติดต่อพนักงาน Advice อาจจะทาง ไลน์ Facebook หรือว่าโทรสั่งไปก่อนก็ได้เช่นกัน และสุดท้ายก็คือ ดี ดี นะครับหรือว่าบริการรับส่งสินค้าเคลมให้ถึงบ้าน โดยไม่ต้องยกไปที่ร้านเลยนั่นเอง ทั้งนี้คุณผู้ชมที่อยากแวะไปที่ร้านก็ยังทำได้อยู่นะครับเพราะว่าทาง Advice ย้ำมาเรื่องมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ทางร้านเองก็ให้ความสำคัญมากๆ สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจบริการ ทรี ดี ของ Advice ผมก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้เข้าไปที่ Official Website กันก่อนนะครับ เช็คดูว่าเราใกล้กับสาขาไหน แล้วก็ติดต่อไปใช้บริการได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ มาว่ากันต่อกับข้อมูลของห้องทดลองของมิรันดากันบ้างครับ บันทึกของป้านั้นเล่าเอาไว้ดังนี้ Salvatore Moreau ความดึงดูดคาดูต่ำ การทำงานของสมองต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ คาดูก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่ออวัยวะภายใน ทำให้มันกลายเป็นอวัยวะที่คล้ายคลึงกับเหงือกปลา และมีกระเพาะแบบปลา ขามีการแบ่งเซลล์ที่ไม่สม่ำเสมอ ทำให้เขากลายเป็นปลาขนาดยักษ์โดยที่ตัวเองไม่สามารถควบคุมการแปรสภาพนี้ได้ สรุปแล้วก็คือมอโรมีจุดบกพร่องมากเกินไป เป็นภาชนะที่ไม่เหมาะกับเอวาเอาล่ะและต่อไปจะเป็นข้อมูลในแง่ของการสร้างตัวละครคนนี้จาก concept art กันบ้างครับ ภาพแรกเป็นตราสัญลักษณ์ของเจ้านายทั้งสี่ ในส่วนของมอโรนั้นอธิบายว่ามอโรเป็นเงือก แต่เราอยากที่จะสร้างภาพแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างเงือกสาวสวยกับมนุษย์ปลาที่น่าขนลุก ภาพที่สองมอโร ความเห็นของ art director บรรยายว่ามอโรทำมงกุฎให้กับตัวเองจากกระดูกของชาวบ้าน นอกจากนั้นเขายังถูกปรสิตกัดกินมากกว่าเจ้านายคนอื่นๆ แนวคิดเบื้องหลังการออกแบบมอโรก็คือเขาเป็นครึ่งคนครึ่งปลา และเราใช้ชิ้นส่วนของสัตว์ทะเลที่น่ากลัวหลายจุด ซึ่งยังสื่อถึงสัตว์ประหลาดแนวซีรีส์ Resident Evil อีกด้วย ทว่ามอโรนั้นแตกต่างจาก monster ตัวอื่นๆในซีรีส์เกมนี้นะครับ เนื่องจากเขายังคงเข้าใจและก็พูดภาษามนุษย์ได้ เป็นสัตว์ประหลาดหายากที่สามารถสื่อสารได้ สมองของเขาบวมเข้าไปด้านหลังทำให้ลูกตาของเขาปูดออกมา การออกแบบตัวละครนี้ยังมีที่มาจากผีแม่น้ำของญี่ปุ่นที่เรียกว่ากัปปะอีกด้วย ภาพที่สามมอโรกลายพันธุ์ ร่างกลายพันธุ์ของมอโรดูเหมือนสัตว์น้ำมากขึ้น เนื่องจากการต่อสู้ของบอสแต่ละตัวนั้นได้เค้าโครงมาจากธีมของพวกเขาในเวอร์ชั่นยักษ์ มอโรจึงเป็นสัตว์น้ำขนาดมหึมาที่ร่างกายปกคลุมด้วยดวงตาของกบ เขาใช้แขนและขาขนาดใหญ่ตลอดจนร่างกายที่เหมือนปลายักษ์ของเขาในการว่ายน้ำ ภาพที่สี่มอโรกลายพันธุ์โดยละเอียด ภาพนี้ใช้แสดงภาพการโจมตีด้วยการคายกรดของมอโรครับ รวมทั้งร่างมนุษย์ของเขาภายในปากที่โผล่ออกมาจากร่างกายขนาดมหึมา เราพยายามนำเสนอความเป็นสัตว์น้ำที่น่าขนลุกของเขาในแต่ละท่วงท่าและการโจมตี ภาพที่ห้าหมู่บ้านประมง concept art สำหรับฉากที่อีธานได้พบกับมอโรที่กำลังตามหาศพมาทำการทดลอง ภาพที่หกกังหันลม เราตัดสินใจกันตั้งแต่เนิ่นๆว่าอีธานจะเดินทางจากกังหันลมไปใต้ดินยังไง เราอยากให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่น่ารังเกียจ เราเลยอยากสร้างทิวทัศน์และผังของพื้นที่ให้มีบรรยากาศที่น่าขยะแขยงเพื่อให้เข้ากับมอโร ภาพที่ เจ็ด พบมอโร concept art ตอนที่อีธานได้พบกับมอโรคุณจะเห็นโรงงานของไฮเซนเบิร์กอยู่ไกลออกไป ความคิดเดิมก็คือนี่จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงยุโรป แต่เนื่องจากมันยากเกินไป เราเลยตัดสินใจให้นี่เป็นหมู่บ้านที่น้ำท่วมบ่อยแทน ฉะนั้นถ้าเอาตามความคิดเห็นของผมนะครับ แม้เราจะไม่ได้รู้ประวัติต้นกำเนิดว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่หมอนี่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงภารกิจที่เขาได้รับจากมิรันดา ได้เห็นแง่มุมของการทดลองด้วยวิธีการต่างๆ แถมการได้สู้กับเขาก็ทำให้เราได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศการต่อสู้ศัตรูในแบบฉบับของ Resident Evil ในภาคที่ผ่านๆมาอีกด้วย ทั้งนี้มันมีข้อมูลเก่าที่เคยเล่าไปในวิดีโอประวัติของอัลซีนาจากเอกสารทดลองฉบับที่มีการระบุหมายเลขอันนี้ด้วยนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมลองสังเกตชื่อกับนามสกุลดูอีกที ผู้ทดลอง หนึ่งเจ็ดสี่ มิไฮเอ็ม ผู้ทดลอง หนึ่งเจ็ดเจ็ด เบอร์นาเดตบี และผู้ทดลอง หนึ่งแปดหนึ่ง อัลซีนาดี คือไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาตั้งใจให้เป็น Easter egg เฉยๆ หรือว่ามันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในชื่อหรือเปล่า เพราะ M อาจจะหมายถึงมอโรครับ B เทียบได้กับเบเนเวนโท และ D ก็คือดิมิเทรส ทั้งนี้แม้สองคนแรกจะไม่ได้มีชื่อที่เกี่ยวข้องกับดอนน่าและซาวทอแต่พวกเขาอาจจะเป็นญาติ หรือเป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็เป็นไปได้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมที่ชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
In death as he was in life. Disgusting.